สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องลาลิสามาโดวันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแกะของนะคะที่เราก็ทำเองเลยนะคะ ก็มีฉลากให้จับด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจับถุงเดียวนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นถุงแบบนี้เลยเนาะ ถุงเล็กนะคะ ก็มีอยู่หกอันเนาะ ของเรานะคะก็มีอยู่แปดอันเนาะ โอเค นี่เลยนะคะ นี่ก็เป็นฉลากของเรานะคะ แป๊บนึงเนาะ นี่ก็เป็นฉลากของเราเลย ฉลากของเราก็มีอยู่แปดใบนะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เราก็จะมาเรียง เราอยากได้เบอร์ 7 มากเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราขอเรียงก่อน โอเคค่ะทุกคน งั้นเราก็ไม่ต้องเรียงแล้วนะคะ เราก็จะจัดเป็นแบบนี้เลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็มาจับฉลากเลยนะคะ จับเลย ก็จะเอาอันนี้เลยนะคะ วางไว้ก่อน ก็มาเปิดดูกันเลย แทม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  ทุกคนได้เบอร์ 7 เห็นไม่ค่อยชัดอะ ได้เบอร์ 7 นี่เดี๋ยวมันล้มอะ โอ๊ย มันล้มเนี่ย ทุกคน เราได้เบอร์ 7 เนี่ย นี่เลย เราได้เบอร์ 7 นะคะ เห็นไหม นี่ เย้ ได้เบอร์ 7 นะคะ เอาทิ้งเลย เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 อันนี้เบอร์ 4 อันนี้เบอร์ 3 เบอร์ 1 เบอร์ 6 เบอร์ 3 เบอร์ 2 อันนี้เบอร์ 5 นี่ไงเบอร์ 7 ทุกคน เสียง โห อันใหญ่ด้วยนะทุกคน มาแล้วก็จะมาแกะเบอร์ 7 เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเอากรรไกรก่อน ตัดเลยค่ะ คนตื่นเต้นมากเลยอะ ตั้งกล้องก่อน ตัดได้เลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เบอร์ 7 เราจะได้อะไรไปลุ้นกันเลย <gasps> ทุกคนได้นี้ นี่ปากกาสีนะคะ เราจะเอาออกมาทีละอันเนาะ โอ้ มีลิปด้วยอะ เยอะมากนะคะ เบอร์ 7 ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็ทิ้งเลย เราทำเองเลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีนี่แถมมาให้ด้วยอะ ไม่รู้เขาให้ใส่อะไร น่าจะให้ใส่ตรงนี้มั้ง แต่ตรงนี้ เดี๋ยวเราขอลองใส่ แต่แป๊บนึงนะ นี่ด้วยทุกคน ทางเขาให้ใส่ น่ารักมากเลยอะ โอเคนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ มีสีชมพูสองอันเนี่ย น่ารักมาก แล้วก็มีลิปด้วยอะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู กลิ่นหอมไหมอะ กลิ่นหอมมากเลยอะทุกคน หอมมากจริงๆเลย อันนี้ก็เป็นสีอะไรไม่รู้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเก็บไว้เลยนะคะ เก็บไว้ตรงนี้นะ อุ้ย ลิปเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันอีกเลยนะคะ เฮ้ย ตอนเย็นเรามาต่อเนาะ อันนี้นะคะทิ้งเลย โอเคค่ะทุกคน ดูซิว่าเหลือเบอร์อะไรบ้างนะคะ ก็เหลือ อันนี้ก็เหลือเบอร์ 5 นะคะ แล้วก็เหลือเบอร์ 3 เบอร์ 1 เบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 5 นี้นะคะ แล้วก็เอาเก็บเลยนะคะ อุ๊ย บ๊ายบาย